ก็ไปหาช่างก๊อทนะครับ เขาบอก hey what's up นะครับ เขาก็มี lumber นะครับ อันแรกซื้อไม้ แล้วก็มี enlarge own house นะครับ เป็นการขยายบ้านของตัวเราเองนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดแบบไหนบ้างอ่ะ พอเราเข้ามามาดูนะครับ for your home extension you need อ่า four thousand seven hundred G and three hundred seventeen นะครับ pieces of lumber is that okay นะครับ ก็เขาอธิบายว่าสำหรับการต่อเติมบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีเงินอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย G นะครับ แล้วก็มีไม้นะครับ ไม้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ท่อนนะครับ เขาก็บอกว่าเราโอเคเข้าใจนะอะไรแบบนี้ ก็ตอบ yes ไปนะครับ เพราะว่าจะใช้บริการเขานะครับ เขาก็บอกโอเค will begin work tomorrow นะครับ ก็บอกโอเค ก็จะเริ่มทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มาจ้างมาคุย ก็น่าจะหมดภารกิจวันนี้นะครับ คลิปก็อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าตอนรับเข้าสู่ช่องของ Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ ขอบอกนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของการทำคลิปวันนี้เนี่ย ผมลืมเปิดไมค์นะครับ ลืมเปิดไมค์ในการบันทึกก็เลยมาพากย์เสียงลงแบบสดๆ แล้วก็ดูภาพตามคลิปไปครับ วันนี้นะครับจะเห็นว่าบ้านเนี่ยถูกต่อเติมในระดับที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งตู้ ตู้เก็บของนะครับ มีตู้เย็นในมุมของห้องครัว รู้สึกว่าห้องครัวเนี่ยใกล้กับห้องนอนไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะมีกลิ่นควันอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเขามี มี อ่า เขาเรียกว่าปล่องไฟอะไรแบบนี้นะครับ ที่ระบายควันขึ้นไปนะครับ ก็หยิบยกมาบอกเล่ากันหน่อยละกันครับ